สวัสดีครับ วันนี้นะครับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาไปเที่ยวชม กิ่วลมนะครับ หรือจุดชมวิวของ หมู่บ้านเมาะละเมิงนะครับ แล้วก็จะพาไปชม น้ำตกเมาะละเมิงนะครับ สองที่นี้นะครับสองที่นี้คืออยู่ ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติสบเมยนะครับ อุทยานแห่งชาติสบเมยก็คืออยู่ในเขตพื้นที่อำเภอท่าสองยางนะครับ แล้วก็จังหวัดตากนะครับ เดี๋ยว รอดูว่าทั้งสองที่นี้จะสวยงามมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมในวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันนะครับ ป้าย
วันนี้ จะพาไปเที่ยวชมจุดชมวิว บ้านเมาะระเมิง ตรงอุทยานแห่งชาติ สบเมยนะครับ จะเป็นยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปชม ผมก็ยังไม่เคยไป แต่ว่าเนี่ย บังเอิญมีคนแนะนำก็เลยเดี๋ยว จะไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง ทั้งจุดชมวิวทั้งกิ่วลมด้วยเพราะเขาบอกว่ามีกิ่วลมด้วย เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวชมกันนะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะ อย่าตัดหน้านะ เส้นทางก็คือจากแม่อุสุนะครับ จากแม่อุสุก็คือเราก็ต้องขับไปที่แม่สลิด ก็คือระยะทางก็ประมาณก็โอ้ ผมก็ ระยะทางนี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ขับไปนานอยู่คือเข้าแม่สลิดก่อน เข้าไม่ไปถึงแถวหมู่บ้านแม่สลิดก็เราก็อาจจะออกขวาแล้วก็เข้าตรง อุทยานแห่งชาติสบเมย แล้วก็ขับต่อไปอีกสักหน่อยหนึ่งได้ยินเขาว่านะครับ ขับต่อไปสักหน่อยก็จะถึง จุดชมวิวกิ่วลมอะไรประมาณนั้นแหละ ของหมู่บ้านเมาะระเมิง จะเป็นยังไงไปชมกัน มาเที่ยวก็ต้องได้เที่ยวสิเนาะ โอ้มาอันนี้วันที่5แล้วมั้งนี่ยังไม่ได้เที่ยวเลยติดฝนทั้ง เนี่ย ไอ้ฟ้าเพิ่งจะเปิดวันนี้แหละ เป็นยังไงไปชมกัน ตอนนี้เรามาถึงแถวแม่สลิดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าตรง บ้าน แม่ระเมิง ก็คือเราก็จะเลี้ยวขวา ก็มัน บ้านแม่ระเมิงก็คือมันก็จะ เข้าไปทางเส้นทางอุทยานแห่งชาติสบเมยครับ เรากำลังจะเลี้ยวนะครับ โอ้ บ้านแม่ระเมิงนี่ ระยะทาง 3.5 กิโลนะครับ ใกล้จะถึงแล้วที่ 3.5 กิโล เป็นยังไงไปชมกันนะครับ เส้นทางจะเป็นเส้นทางแบบคดเคี้ยวนะครับ มันเป็นเส้นทางแบบ หักศอกเลยนะครับ เส้นทางหักศอกเลย เส้นทางมาจุดชมวิวบ้าน แม่ระเมิงก็จะเส้นทางโดยรวมๆนะครับ ก็คือจะเป็น วิวป่าวิวป่าวิวธรรมชาตินะครับ แล้วก็ส่วนเส้นทางก็จะมีคดเคี้ยว มาก มากน้อยก็ปนๆกันไปนะครับ แต่ว่าการ ขับขี่ก็มันก็ไม่ได้ยากอะไร ก็ค่อยๆขับไปมันก็มีปัญหา คือเส้นทางก็นั่นแหละครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับ ก็มีคดเคี้ยวบ้างเล็กน้อยมากบ้างอะไรประมาณนั้นแหละครับ วิวก็วิวป่าวิวเขา วิวต้นไม้อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะเนาะมันก็ จะเขียวขจีนะ สบายตานะครับ เพราะว่าฝนก็เพิ่งตกไป4 วัน 5 วันรวดนะฮะ เนี่ยครับ เส้นทางก็ประมาณนี้แหละ แต่ค่อยๆขับไปมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ขับได้ อย่างนี้เลยเหรอ ครั้งนี้ผมมากัน3 คนนะครับเอารถมอเตอร์ไซค์มากัน2 คัน ก็คือ3 คน2 คัน นะครับเส้นทางก็คดเคี้ยว ตอนนี้เรามาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติสบเมยแล้วนะครับ ก็คือขับรถต่อไปนิดหน่อยตามแผนที่นะครับ ตามที่เขาน้องเขาแจ้งมา ก็คือ ขับรถต่อไปอีกสัก เล็กน้อยนะครับเขาบอกนั้นนะ ลองดู ลานกลางเต็นท์ก็มี ก็คือเลยจากอุทยานแห่งชาติมาก็คือถนนก็จะเริ่มแบบไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ทางแบบไม่ได้มีการบำรุงรักษานะครับ ตอนนี้เรามาถึงม่อนนี่นะครับม่อนมันอยู่ในนี่ ม่อนนี่เขาเรียกม่อนคูบาสาย แล้วก็น่าจะถึงม่อนเนี่ยม่อนคูณสุดา ม่อนคูบาสาย เห็นไหม แต่ว่า มันโดนบางหมดเลยอะ ระหว่างทางก็จะมีเจ้าที่ประมาณนี้นะครับ นี่เหรอ อ๋อ สิ้นสุดตรงนี้แล้วตรงบนนู้นคืออะไรอ่ะคือหมู่บ้านเหรอ อ๋อ ระหว่างทางสวยกว่าวะ
ก็ทยอยกลับไปอ่ะ
ตรงน้ำตกก็สวยเนาะ อ๋อ ม่อนกิ่วลม แต่มันก็
เข้าไปถ้า
เอาเหรอ วันนี้เขาโอ้โหทำที่นั่งไว้นะ มากางเต็นท์ตรงนี้ได้ไหมนี่
ห้ามกางเต็นท์ ไม่ได้แล้วแหละ ไปอยู่ตรงนี้ ห้ามกางเต็นท์ ฮะ กลัวอะไรเรานี่
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
นี่แหละโพสนี่แหละโพสนี่แหละ คือไว้ให้แบบ คือมันได้วิวทั้งหมดใน360ประมาณ1 นาทีแล้วก็ตัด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 
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Pas de soleil,
เที่ยวนี่ ไม่มีฟรีไม่มียาเรากล้วย
Pas de soleil, pas de soleil.
ตรงด่านนี้คือด่านสกัดแรงงานต่างด้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะพากลับไปชม ระหว่างทางที่ผมมาเห็นแล้วมีน้ำตกแม่ละเมิงนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ขากลับเนี่ยคือจะพาไปชมน้ำตกแม่ละเมิง ก็เห็นเมื่อกี้สวยดี ส่วนเส้นทางนี้นะครับก็มันจะก็มีหลายม่อนนะครับม่อนก็จะค่อนข้างที่สักสี่ห้าม่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมยังไม่แวะนะครับ ก็คือจะแวะที่เดียวก็คือว่าน้ำตกแม่ละเมิง เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็คือตั้งใจว่าจะไป ที่ อะไรนะ ที่แม่ตะวอครับ ก็คือเดี๋ยวจะไปรีวิวฉบับเต็มที่แม่ตะวออีกทีหนึ่งว่าถ้าได้ข้ามไปฝั่งพม่าที่เป็นเจดีย์อยู่กลางน้ำถือว่าโชคดีมากๆ แต่จะพยายามไปให้ได้นะครับ เดี๋ยวให้คนในพื้นที่ติดต่อให้ว่า เดี๋ยวให้คนในพื้นที่ติดต่อ ขอไปเที่ยวชมฝั่งพม่าที่มีเจดีย์กลางน้ำนะครับ ลุ้นๆนะครับลุ้นๆกันว่ามันวันนี้จะถึงไหมไม่ใช่ ลุ้นๆกันว่าวันนี้ จะ ได้ข้ามไปฝั่งพม่าไหมเนาะ แต่ใจผมนี่คืออยากไปมากๆแล้วครับผมอยากจะไปรีวิวเป็นแบบเต็มๆฉบับเต็มไปเลย ก็คือเข้าแม่ตะวอแล้วก็ ข้ามไปฝั่งโน้น มันน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆครับผมคิดว่านะเพราะผมไม่เคยไปนะครับแต่ผมอยากไปมากๆแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า อยากจะไป ที่ ฝั่งพม่าฝั่งที่มีเจดีย์อยู่กลางน้ำนะครับ หวังว่า ผมจะได้ไปนะครับเพราะวันนี้ฝนก็ไม่ตก รอชมกันเนาะ วันนี้ฝนอยู่ เนี่ยครับก็ระวังเจ้าถิ่นอย่างเงี้ยครับเจ้าถิ่นเยอะ มีตัวที่แกง สวย น้ำตกแม่ละเมิงนะครับขับรถต่อไปอีก1 กิโลก็จะถึงน้ำตกก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะ ใกล้จะถึงแล้วแหละ การขับรถเส้นทางนี้นะครับต้องระวังเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นไม่ใช่หมาไม่ใช่ไก่นะครับ เจ้าถิ่นก็คือจะเป็นวัวเป็นควายนะครับ ที่นี่ เส้นทางช่วงหน้าฝนนะครับนี่นะเป็น ต้องขับรถระมัดระวังนะครับบางทีมีต้นกิ่งไม้อะไรต้นไม้หักคนขวางทางไอ้ถนนเลยนะครับเนี่ยดู ใบไม้เต็มเลย นะขับรถก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะปลอดภัยดี ก็จะที่ผมสังเกตแล้วคือระหว่างทางนี่คือมีอุปสรรคก็คือจะมีหนึ่งก็คือมี ต้นไม้ใบไม้กิ่งไม้มาขวางถนนเงี้ยบางทีก็สองเลนเหลือเลนเดียวเงี้ย แล้วก็ เจ้าถิ่นก็คือมีวัวมีควายมาขวางทางแล้วก็กินไปเลนหนึ่งอ่ะประมาณนั้นแหละ เอาขนาดนั้นเลยนะ เนี่ยตรงนี้มันจะมีม่อนเคียงดอย ก็เป็นม่อน 4-5 ม่อนนะครับ ระหว่างทางก็มี ก็ดูแล้วมันก็ธรรมดานะครับ แต่สิ่งที่ระหว่างทางที่ผมมาเมื่อกี้เห็นมันจะมีน้ำตกม่อนละเมิงเนี่ยเห็นสวยดี เดี๋ยวพาไปชมครับ วันนี้ผมมีไกด์นำทางเนี่ยครับนี่คู่นี้ นี่จะพาผมไปแม่ตะวอน ครับเส้นทางก็คน ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกแม่ละเมิงแล้วครับนี่ไปพาชม น้ำตกแม่ละเมิง โอ้โห มันเยอะเป็นเรื่องปกติเนาะ แต่บนนู่นน่ะมันมาจากไหนไม่รู้เนาะ จะขึ้นไปนู่น มันก็ลงจากดอยนะ ถ่ายรูปสักหน่อยเนี่ย น้ำตก ดูว่าน้ำตกมันลงไปทางไหน อ๋อ อืม
แต่แง่ใช่ไหม เผื่อโผล่มาสักตัวหนึ่ง ปลานี่ไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่าเห็นแต่มีปูนี่มีอยู่แต่น้ำก็สะอาดสะอ้านดี เคยกินป่ะ แต่ปูนี่มีอยู่เนาะ เห็นปูนี่มันมีอยู่ นี่ น้ำตก นี่คือน้ำตก แม่ระเมิงนะครับ แต่น้องๆเขาบอกว่า ถ้าเป็น หน้าฝนนี่คือ น้ำตกจะสวยมากเพราะมันจะออกทั้งสองฝั่งเลย แต่ช่วงหน้าแล้งก็คือจะประมาณนี้ครับคือมันก็จะมาลงแต่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียว
ทริปจุดชมวิวแม่ระเมิง ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะจากที่เห็นแล้วเนาะก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน แล้วก็ ขอติดตามชมนะครับ ขอติดตามชม จะพาไปเที่ยวชม แม่ตะวอนะครับครับ ที่มันมี เจดีย์ อยู่กลางน้ำนะครับ แล้วก็มันจะอยู่ในพื้นที่ของฝั่งพม่านะครับ ขอติดตามชมกันใน EP 2 นะครับ ในส่วนของ จุด พาเที่ยวชม จุดชมวิวแม่ระเมิงนี่ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าขอติดตามชมกันนะครับใน EP 2 นะครับแม่ตะวอนะครับพาเที่ยวชม แม่ตะวอเจดีย์กลางน้ำ แล้วพบกันนะครับใน EP 2 ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ งูสุดา โอ้โห